ได้เรียนนำครับ พี่โต้ครับกับแฟนมีตที่ผ่านมาเนาะความ
ครับ
เป็นไงบ้าง
ทรงจำเป็นไงบ้างครับ
โหสนุกครับ
กับ
สนุกขึ้นกว่าทุกปีขึ้นไปอีก มันก็จะสนุกสนุกขึ้นทุกปี แต่ปีนี้รู้สึกว่าประทับใจมากขึ้น เพราะด้วยแฟนๆแบบว่า enjoy ไปกับเรามากๆเลย ด้วยด้วยการเตรียมตัวด้วยแหละ เพราะว่าซึ่งก่อนหน้าที่ผ่านมาเราก็จะค่อยๆเรียนรู้ว่าแบบเอ่อมีแต่ละครั้งเนี่ยมันมีข้อแก้ไขอะไรตรงไหนยังไงบ้าง เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยมีของคนอื่นๆหรือส่วนใหญ่ก็คือจะจัดโดยการที่แฟนคลับจัดให้ศิลปินถูกไหมครับแต่ว่ามีของโต้อะคือโต้ลงงานเองทั้งหมดเลย ในการแบบทุกทุกทุกภาคส่วนอะไรอย่างเงี้ยเราจะจัดการเองหมดเหมือนเป็นการที่เราจัดงานเพื่อแบบตอบแทนเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็จะเรียนรู้มาจากมีตครั้งแรกเราก็จะมาดูว่าเออเขาต้องการอะไรความสุขแบบไหนพอปีนี้มันก็เลยรู้สึกว่ามันรวมความประทับใจความสนุกสนานมากๆสำหรับปีนี้
เตรียมงานเตรียมการอะไรเองหมดเลยทุกขั้นตอน
ทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็น backdrop กราฟิกอะไรเอ่ยใดก็ทำเองหมดเพราะว่าก็ก็เรียนทางนี้มาด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยทำเองทุกขั้นตอนแล้วเราก็เลือกทุกอย่างเองหมดเลยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจที่แฟนคลับเขาชื่นชอบในสิ่งที่เราต้องการให้เขา
เน้นอะไรเป็นพิเศษครับที่เรารู้สึกว่าเราเราอยากเสิร์ฟให้เขา
ความ entertain แหละ เพราะว่าปกติแล้วมันเป็นเหมือน signature เราไปแล้วเวลาที่โต้ไปออกงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ entertain เขาตลอดอยู่แล้ว แต่ว่าพอมันเป็นงานของเราเองอ่ะคือมันไม่ได้ถูกจำกัดเวลา เราก็จะ entertain ให้เขากันแบบเต็มอิ่มจริงๆ ทั้งการเลือกเพลงทั้งสีสันของงานอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งงบครับที่ทำไว้เป็นไงบ้างทะลุงบไหม
เอ่อไม่ไม่เกินครับไม่เกินอยู่ถือว่าจัดการอยู่ในแบบในงบอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
สุดท้ายแล้ว แต่เยอะไหม
อะไรนะฮะ
ประมาณกี่หลักครับประมาณกี่หลัก
เยอะไหม
โอ้ยไม่ไม่ได้มากครับไม่ไม่ถึงแสนหรือถึงแสนไม่แน่ใจ ไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะหมายหมายถึงงบที่จัดงานนะครับใช่ใช่
งบงาน
ที่จริง moment เซอร์ไพรส์อะไรแฟนคลับที่แบบว่ามีในวันนั้นเออเป็นยังไงบ้างครับ
มีหลายช็อตเออหลายช็อตไหม
เอ่อสิ่งที่เซอร์ไพรส์คือเราเราเรื่องเพลงมากกว่ามันก็คือเหมือนเซอร์ไพรส์ตลอดงานอยู่แล้วอะไรเงี้ยด้วยด้วยแต่ละเพลงที่เราเลือกมาเราพยายามเลือกที่เขายังไม่เคยเห็นจากงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่เซอร์ไพรส์จริงๆอ่ะเป็นจากทางแฟนคลับมากกว่าที่เขาแบบทำของขวัญทำรางวัลมาให้เพราะว่ามันเป็นเอ่อมีตวันเกิดด้วยอะไรเงี้ยก็เลยจะได้ของขวัญจากแฟนๆ
คือคือช่อโตเลยมูลค่ามันเขาบอกว่ายิ่งใหญ่ค่อนข้างจะเยอะเลย
ปีนี้ถือว่าเยอะเป็นพิเศษครับ ของแรงเห็นไหมของแรง
อ๋อ อ่าพอพูดถึงได้พูดถึงของแม่แม่
เยอะเป็นพิเศษครับปีนี้ทั้งรวมทั้งมูลค่าของเงินแล้วก็ของเนี่ยอยู่ประมาณสี่ล้านห้าได้ครับปีนี้
คือนี้เราเคยได้แต่ครั้งนี้มากที่สุดแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้ถือว่ามากที่สุดเลย
อะไรที่มันมีมูลค่าเยอะสุดเลย
เป็นนาฬิกาครับ
นาฬิกา ปาเต๊ะ
ใช่
ถูกใจเลยใช่ไหม
เอาจริงๆอ่ะถูกใจทุกอย่างอยู่แล้วแหละเพราะว่าคือมูลค่ามันอาจจะต่างกันในแต่ของแต่ละชิ้นเนาะแต่ว่าทุกอย่างมันมีคุณค่าตรงที่ว่าเขาตั้งใจซื้อตั้งใจเลือกแบบสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาคิดอ่ะ เอามาให้เราอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ประทับใจทุกอย่างเลย
พอแฟนๆให้ของที่แบบมูลค่าแล้วก็แบบว่าเขารวมพลังรวมใจมาให้เรามากขนาดเนี้ยเรา อยากตอบแทนอะไรให้เขาพิเศษพิเศษอีกบ้างไหม
สิ่งที่ที่โต้พยายามตอบแทนเขามาตลอดที่แบบเห็นได้ชัดที่สุดคือโต้พยายามที่จะแบบพัฒนาตัวเองในแบบทุกด้านไม่ว่าจะการร้องเพลงการแสดงการ entertain อะไรก็ตามอย่างเงี้ยเพราะว่าสิ่งสำคัญที่เขาอยากได้จากเราคือความสุขความรักจากเราอย่างเงี้ยในแต่ละงานในแต่ละครั้งที่เจออะไรเงี้ยเราก็จะพยายามพัฒนาตัวเองให้ให้รอบด้านเพื่อที่เขาจะได้รู้สึกว่าเออเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่เราตั้งใจแล้วก็อยากจะตอบแทนเขาเป็นสิ่งที่เราทำแล้วเขามีความสุขที่สุด
แผนต่อแผนต่อไปของเราเป็นยังไงบ้างครับในเรื่องเพลงเรื่องงานอะไรอย่างนี้
ตอนนี้ก็ยังมีละครที่กำลังจะต้องถ่ายด้วยครับชื่อละครเรื่องคู่พระคู่นาง แล้วก็ยังมีผลงานอื่นทั้งการแสดงลิเกที่แบบดีใจที่แม่ๆเขาตามกันทุกงานเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็พยายามที่จะหาอะไรใหม่ๆมาแสดงให้เขาแบบรู้สึกว่าเออมันมันมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆได้พัฒนาเรื่อยๆแล้วก็ได้มีอะไรที่แบบสนุกสนานมากขึ้น
แต่นี่โตโต้ balance เวลายังไงไปทำเออจะมาการแสดงเยอะเกินไปไหมหรือว่าไปเออไปเพลงด้วยอะไรด้วยเรา
เข้างาน
balance ตรงนี้ยังไงครับ
โอ้โฮต้อง
ลิเกด้วยนี่
มันค่อนข้างจะยุ่งเหมือนกันในในบางช่วงนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ตลอดแต่ว่าคืออาจจะโชคดีตรงที่บางทีเวลามันไม่ชนกันอย่างสมมุติงานอิเวนต์ร้องเพลงส่วนใหญ่จะเป็นกลางวันอยู่แล้วซึ่งลิเกก็จะเป็นกลางคืนเพราะฉะนั้นเวลาก็ไม่ชนกันแล้วอย่างเอ่ออาจจะมีปัญหาบ้างในเรื่องของเวลาถ่ายละครที่แบบเวลามันอาจจะไปคาบเกี่ยวของงานลิเกก็อาจจะต้องแบบเฉพาะบางงานจริงๆที่เราสามารถที่จะแบบขอเลี่ยงได้หรือขอขอแทรกคิวหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันก็ค่อนข้างยากเวลาที่มันมันรุมๆอยู่บางช่วงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะพยายาม manage ทุกอย่างให้มันให้มันไปได้ดีที่สุด
ใครเออคนจบตารางคิวกับเราต้องดีลกันตลอดไหมเพราะว่าบางเออ
ใช่ครับ
เขาได้มาบอกไหมว่างานมันมันขนาดนี้แล้วนะอันนี้ถึงมีที่ทิ้งทิ้งแบบไม่รับไปบ้างไหม
น้อยมากคือแบบ หลายๆคนทั้งผู้ใหญ่ในวงการแล้วก็รวมถึงแบบว่าญาติๆที่รู้จักก็ก็มีทักเยอะว่าแบบหาเวลาพักบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบรับหมดเลยอะไรเงี้ยเพราะจะเห็นว่าเราเราเรารับหมดร้องเพลงลิเกอิเวนต์แบบว่าละครเราเอาหมดเราเราแค่รู้สึกว่า โอเคแหละเราอาจจะ balance ได้บางช่วงที่อาจจะมีพักบ้างวันสองวันแต่ต้องรู้สึกว่าคือชื่อเสียงหรือว่างานในวงการบันเทิงมันมาไวแล้วก็ไปไวนะด้วยยุคนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลามันมีโอกาสเข้ามาโต้ก็แบบทำใจยากแต่ก็ embrace มันเพราะว่าในในครั้งหนึ่งเราก็เคยรู้สึกอยากที่จะมายืนตรงนี้แต่พอเราได้มาแล้วอะเราก็ไม่อยากที่จะทิ้งโอกาสตรงนี้ไปเพราะว่าวันหนึ่งมีขึ้นก็มีลงเป็นเรื่องธรรมชาติมากๆเอาไว้วันหนึ่งเราคงจะได้พักเองแหละ <chuckles> อะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ทำได้ก็พยายามทำไปก่อน
มีเวลามีกำลังก็ทำไปก่อน
ใช่ใช่ใช่ครับ
โตโต้สุขภาพเป็นยังไงตอนเราแบบมันเหมือนแบบงานเยอะงานเยอะมันเกินไปไหม
มองกลางๆเลย
ก็ ก็ก็ดีใจครับดีใจมากๆที่ที่มันมีวันนี้เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราเองก็ก็ชื่นชอบที่จะที่จะทำงานตรงนี้อยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยเคยคิดอยู่แล้วว่าถ้ามีโอกาสอยากจะทำงานอะไรแบบนี้มานานแล้วแต่พอได้ทำจริงๆอะถามว่ามันเหนื่อยไหมมันมีอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่าอันนี้คือให้ผมมองกล้องหรือว่าอะไร
มองมองเออมอง
<laughs> โอเค โอเค ก็คือว่ามันมันมันมีเหนื่อยอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ แต่ก็พยายามที่จะที่จะคิดนั่นแหละ อย่างที่บอกว่าเราเคยอยากมาอยู่ตรงนี้พอเราอยู่ตรงนี้แล้วมันก็ต้องทำให้ดีที่สุดแหละครับรวมนอกนอกจากเราแล้วที่ดีใจกับวันนี้ด้วย ก็ครอบครัวก็ดีใจกับเราด้วยที่แบบเราสามารถทำตามความฝันของเราได้
โอเคครับขอบคุณ
โอเค
โอเคครับ
ขอบคุณโตโต้ครับ
ครับ รักษาสุขภาพนะลูกนะยืน insert ยืนให้
ครับ คือตอนแรกเข้าใจนึกนึกว่าแบบเก็บตรงนี้อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ไม่ได้คุยทางนี้ด้วย
ไม่มอง โอ้พี่เก็บด้วยลูกเออไม่เป็นไร
ก็เลยไม่หันมาฝั่งนี้เลย
ได้ได้